เอาแล้วครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ยอดนักซิ่งโดยวันนี้เราจะมาแต่งรถมอเตอร์ไซค์กัน ก็อย่างที่น้องๆเห็นนะครับว่าตอนนี้เนี่ยอู่ยอดนักซิ่งของเราเนี่ยมีลูกค้าเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยครับ ก็คือน้องช้างเนี่ยมันไปค้นพบวิธีแต่งรถมอเตอร์ไซค์ให้เครื่องมันแรงไว้ทุกคนเออและเสียงท่อนี่ก็ดังอย่างกับเสียงระเบิด มันก็เลยทำให้ร้านไอยอดนักซิ่งเนี่ยมีลูกค้าเข้ามามากมายเลยครับผมนางน้องดูแก๊งก๊อตจิของเราก็โอ้โหรวมตัวรถแว้นรถซิ่งเลยนะครับแต่ละคันนี่ก็ต้องบอกเลยว่าจูนเต็มมาแน่นอน ส่วนตัวพี่เพิ่มก็ไม่ได้สนับสนุนในการแต่งรถท่อดังรถซิ่งนะครับเออมันอันตรายนะแล้วก็ผิดกฎหมายด้วยครับผมเอาเป็นว่าทำได้ในเกมก็พอนะครับมาเดี๋ยวเราจะลองมาพิสูจน์ซิว่ารถที่ช้างแต่งเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับนั่นก็คือมอไซค์ Free Fire คันนี้นี่เอง คือแบบว่าดอกช้างเนี่ยภูมิใจนำเสนอคันนี้เลยนะเออเพราะว่าดอกช้างเนี่ยเป็นคนจูนเองกับมือหวังว่าน้องๆคนดูจะชอบนะถ้าเกิดชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe พี่เพิ่มด้วยมันจะได้ทำคลิปไวๆขอบใจมากเลยน้องช้างมาผมนะลำดับถัดไปเรามาลองรถไอช้างนี่มันเป็นยังไงครับผมนะมันแต่งยังไงคนถึงได้มาเข้าร้านเราขนาดนี้ ฟังจากเสียงเครื่องแล้วเนี่ยดูทรงน่าจะเป็นเครื่องสี่สูบครับทุกคนโอ้โหก็ได้บอกเลยว่าโคตรจะแรงนะจังวันนี้ขออนุญาตลองเบิ้ลครับผม อุ้ยเสียงโคตรตึง น้องช้างมันแบบว่าจูนแล้วแบบว่าไฟแลบแบบทุกคนนะ โอ้โหแล้วเสียงท่อนี่ต้องบอกเลยว่าโคตรลั่นครับผมอือลองเบิร์นยางดิ สุดจัดครับผมนะ โอ้โหแรงแรงแรง ขออนุญาตทำการยกล้อผมนะมาผมมาจังมาได้เบิร์นยางแล้วก็ไปยกครับผมโอ้โห โคตรแรงครับผมนะอืมท่อมันลั่นแบบว่าไฟลุกกระชากเบื้อบับเลยครับ ไปแล้วจ้า โอ้โหทุกคนเสียงแม่งโคตรได้อะ ถ้าเจอแบบนี้ขับผ่านหน้าบ้านนะพี่ถอดรองเท้าปาแน่นอนครับผมโอ้โหเสียงท่อนี่ต้องบอกเลยว่าโคตรสุดไปผมทุกคนดันกันยาวๆ โอ้โหดู <laughs> ไปแล้วผมติดในตัดเจโด จังวันนี้ต้องลองยกล้อดูครับผมนะยกล้อครับไปครับผมสามสอง let's go หืม โอ้โหแต่รถคันนี้มันหนักครับผมนะเดี๋ยวเพิ่มว่าพี่เพิ่มจะให้ไอ้ช้างเนี่ยจูนมอไซค์ให้เราสักคันหนึ่งครับผมนะวันนี้เพิ่มรู้สึกว่าพี่อยากขี่บิ๊กไบค์อะครับเออ ขออนุญาตทำการซิ่งกับอู่แป๊บอืม เสียงเครื่องนี่ขับโคตรสนุกเลยทุกคนนะ หลบไปครับพี่หลบไปรถผมแรง โอ้โห แต่ก็ยังว่านะทุกคนนะท่อดังขนาดนี้เนี่ยพี่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีปัญหากับเครื่องยนต์หรือเปล่านะครับขับขับอยู่เครื่องยนต์ระเบิดตู้มาทำไงเออไอ้ช้างนี่ก็เอาเฮ้ยเอา รถแรงเกินขอโทษที แม่งชนกระเด็นเลยครับผมนะนี่ไงน้องๆดูการที่มีรถซิ่งเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องดีนะครับคออาจจะหักได้แต่จังวันนี้ยกล้อเข้าอู่เลยละกัน โอ้โห ไม่ไหวละเครื่องมันแรงจัดมา ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยน้องช้างกำลังจะทำงานเป็นช่างจูนนะทุกคนนะเชโด ไอช้างมันก็มีฝีมือเอาเรื่องนะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆครับผมนั้นน้องชายคนนี้เออเอา ไออดัมมันทำอะไรวะน่ะ ดูเหมือนว่าอดัมเนี่ยกำลังพยายามที่จะซ่อมแท่นยกรถครับผมนะเออมอไซค์ยี่สิบคันอยู่หน้าร้านมันไม่ช่วยทำวะ ก็ธรรมดาครับนะงานจูนเครื่องงานแต่งรถเนี่ยมันต้องเป็นคนที่มีฝีมือระดับหนึ่งเลยนะเออโอเคส่วนแก๊งก๊อตจิกับเชโด ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นแก๊งเว็บร้อยยี่สิบห้าปาวานสุดเท่ ขับขี่ก็ระมัดระวังเลยละกันนะน้องชายเออเมื่อกี้พี่ก็เกือบคอหักมาละอ่ะจังวันนี้พี่เพิ่มก็จะมาลอง Big Bike นะทุกคนนะน้องๆจำได้หรือเปล่าว่า Big Bike สองคันเนี่ยเป็นของไอยอดนักซิ่งนะครับคันแรกก็จะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู เอส พัน ขอฟังเสียงเครื่องหน่อยดิมาผมนะเครื่องนี้ก็ดูเหมือนว่าน้องช้างเนี่ยจะจูเรียบร้อยนะครับแต่คือแบบมันไม่มีท่อแตกอะทุกคน โอ้โหเบิ้ลยังไงไฟก็ไม่แลบอะครับน่าจะยังจูนไม่เสร็จนะโอ้โหแต่คือเสียงนี่กระหึ่มไม่แพ้รถ Free Fire เลยครับ สุดยอด คันต่อไปก็เป็นลูกรักของพี่นะครับนั่นก็คือคาวาซากินินจานั่นเองรู้สึกว่าเราจะได้คันนี้มาตั้งแต่ อี พี สามนะทุกคนนะแล้วก็ดูน้องโมโคเนี่ยน่าจะชอบนะครับคือแบบว่าขึ้นไปนั่งแล้วอะ ในขอลอง test ดีต้องช้างจูนคันนี้เสร็จหรือยังครับผมนะโคตรหล่อโคตรเท่โอเคเสียงกระหึ่มครับผมต่อไปขอฟังไฟหน่อยไฟแลบอุ้ย โอ้โหทุกคน แม่งไอช้างมันจูนอะไรวะเนี่ยโอ้โหทุกคน โอ้โหนี่มันเสียงปืนชัดๆครับผมนะ ซูเปอร์ชิดซ้ายแน่นอนถ้ามาเจอกับรถพี่ขออนุญาตเบิร์ยาครับผม โอ้โหโคตรตึงโคตรอันตรายนะครับมาจางวันนี้ขออนุญาตลองขับดูครับผม <laughs> จะขี่ไปถึงปากซอยไหมวะทุกคนนะเสียงระเบิดแม่งโคตรได้อะจางวันนี้พอมาน้องโมโค เปลี่ยนรับการยกล้อครับผม นั่งสองคนนั่งสองคนค่อนข้างหนักครับผมนะ ไปแล้วจ้า โอ้โห ดูมุมกล้องยากจัดครับผมนะโอเค เฮ้ยได้อยู่ ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวเลยน้องจางวันนี้หมอบครับผม ยอดนักซิงมาน้องโมโคหมอบนะครับ พี่เพิ่มใส่ skin นี้น้องๆชินกันเลยอย่างวะ skin ในตัวดูดเลือดเนี่ยเสียงโคตรลั่นนะครับคือพี่แบบถอนคันเร่งไม่ได้เลยอะ ถอนคันเร่งคือแบบท่อแตกครับผม ไปยาวๆยกล้อสักหนึ่งชั่วโมงครับผม พี่เพิ่มรู้ว่าน้องๆหลายคนเนี่ยชอบให้พี่ยกล้อใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะยกแบบว่าไม่เอาลงเลยครับโอ้โห เฮ้ย ยกได้โคตรนานครับผมตอนนี้เอาเฮ้ยหลุดโค้ง ฟู หมุนติ้ว เออพี่เพิ่มว่าเราน่าจะไปหางานแข่งกันสักหน่อยครับผมนะสำหรับ อี พี นี้นะครับพี่เพิ่มก็ไม่ได้แข่งบิ๊กไบค์นานแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องขับไปหาสนามสักแป๊บหนึ่งครับผมนะ จังวันนี้ก็ขี่ซิกแซกไปก่อนครับผม ระวังนะพี่ใครไม่หลบผมผมยิงนะผมมีปืนนะรู้เปล่าโอ้โหดู ปล่อยให้มันแตกไปเลยครับผมนะ สุดจัดเลยวะนะ แม่งระเบิดทีแบบสามสี่รอบอะ ดูดิ <laughs> น้องๆคนไหนรำคาญบ้างวะ บางคนอาจจะไม่ชอบนะครับรถที่แบบว่าท่อดังแบบนี้เนี่ยแต่ก็อย่างที่พี่บอกไว้ตอนต้นนะพี่เพิ่มไม่สนับสนุนให้น้องๆเนี่ยเอารถไปทำท่อดังท่อแว้นในชีวิตจริงนะครับมันเดือดร้อนชาวบ้าน
Okay.
อ่าเดี๋ยวพี่ให้น้องช้างเนี่ยจูน speed เพิ่มอีกสักนิดนึงครับผมนะพี่เพิ่มรู้สึกว่ามันเอื่อยไปนิดนึงครับผมโอเค เดี๋ยวเราจูน speed เสร็จเดี๋ยวเราจะไปหางานแข่งกันโอเคเปล่าไป let's go เกมทุกคนตอนนี้เหล่ายอดนักซิ่งเนี่ยก็พร้อมที่จะออกกันไป test รถแล้วนะครับเออเดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวจะเป็นเอ่อผู้นำในการขับพาไปซิ่งนะครับ มาเลยน้อง นินจาท่อลั่นของพี่ต้องต้องนำอยู่แล้วอะครับอืมตามมาเลยครับผม เชโด มาแล้วครับเหล่าก็จีเรา เดี๋ยวพี่ว่าพี่จะลองขี่วน map สักรอบหนึ่งครับผมทุกคนนะโอเคตอนนี้รถมันค่อนข้างติดนะครับเราต้องทำการปิดถนนนะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเอ่อไปเซตสนามแป๊บนึงครับผมทุกคน มาครับผมนะตอนนี้เพิ่มก็พร้อมที่จะขับรถเช็ครอบเมืองแล้วผมนะในการที่จะทดสอบรถของเรานั่นเองไปครับผม เดี๋ยวเพิ่มจะซิ่งกับพวกซุปเปอร์คาร์เลยนะครับโอ้โหเปิดฉากมาโดนชนเลยนะ จากวันนี้ไปผม <laughs> อุ้ยแม่งเอ้ยซุปเปอร์คาร์ไม่มีน้ำใจเลย ทำไมมันชนพวกเราอย่างนั้นน่ะโอ้โหทุกคนไอ้พวกนี้เล่นขี้โกงแน่เลยครับ เดี๋ยวยังเจอรถพี่ยิงแน่น้อง ขี่ตามไปเลยผมนะ โอ้โหคิดได้ไงวันนี้เอาบิ๊กไบค์มาแข่งกับซุปเปอร์คาร์ผม แต่รถผมแรงนะพี่ผมบอกเลย จากวันนี้ไปผมยก อือหือ โอ้เป็นไง โอ้โหจูน <laughs> พี่เพิ่มมาพี่เพิ่มใช่ช้างจูนเวอร์เกินมานะ คือรถเราตอนนี้แบบบิดและพุ่งยาวเลยครับ ให้แซงไปก่อนเลยเนาะเดี๋ยวไล่ตบทีหลังเออ ไปครับผม เอาเว้ยมันชนกันเองมันชนกันเอง ข้างหน้าเรานี่เหมือนจะเป็นซูปราซูปราก็หมอบเป็นไง อุ้ยเลยเลยใจเย็นเพื่อนโอเค โอ้ซูปราท่อไม่ลั่นเหมือนพี่เลยครับ ไปครับผม ยกล้อแซงยกล้อแซงแบบพระเอกอืม ฮู้ ท่อแม่งท่อแม่งโคตรได้เลยทุกคนนะ คือแบบว่าพี่ให้พวกเองแซงไปก่อนเลยอะเออไอพวกซุปเปอร์คาร์นิสัยไม่ดีครับผมนะ เดี๋ยวเราไล่แบบว่าตบเลยมา อือว่าไงน้องไอ้รถเต้าหู้ จะหนีจะบิดหนีเหรอครับจะบิดหนีเหรอครับ โอ้ยชนตูดมันชนตูดพี่น้อง ไปแล้วโอ้ยเหินเหิน ชนเฉยเลยทุกคนนะ มองท่อไม่มองทางครับผม จริงๆแล้วรถซุปเปอร์คาร์พวกเนี้ยโคตรแรงเลยนะแต่คือแบบเราสามารถแข่งได้แบบชิวๆอะครับดู ว่าไงเบเบ้ ตามมาเร็วเพื่อนตามมาตามมาตอนนี้เรายอดนักซิ่งเรากลับมาแล้วผมนะพี่ต้องจอดรอแป๊บหนึ่งนะครับ ตามมาเลยตามมาเลยไปผม ตอนนี้พี่เพิ่มโดนรถสปอร์ตแซงกันไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะ รีบไปทวงบัลลังก์คืน การเลี้ยวแต่ละโค้งนี่ต้องบอกเลยว่าโคตรหวาดเสียวเลยนะ ถ้าเราล้มมันเนี่ยไม่อยากจะคิดสภาพครับผมเละแน่นอนนะ ไปครับหมอบ อู้ ท่อแตกครับผม เฮ้ยไอที่หนึ่งมันอยู่ไหนวะทุกคนเฮ้ยเบรกไม่อยู่โอ้โหหลุดโค้งครับผมนะ แรงจัดหลุดโค้งเลยครับ ยกล้อเลยลักกัน อย่าไปลูกพ่อ เฮ้ยแต่จะว่าไปแล้วบิ๊กไบค์เนี่ยมันยกล้อได้ค่อนข้างที่จะสมดุลมันดีอะทุกคนนะ มันแบบยกได้นานกว่าปกตินะครับถ้าเป็นรถคันอื่นเนี่ยเรียบร้อยละโอ้ใจเย็น โอ้แต่ปัญหาต่อมาเลยก็คือพี่เพิ่มเลี้ยวโคตรยากนะครับ รถอาจจะใช้เอ่อความเร็วสูงเกินไปนะ โอ้ใจเย็นเพื่อนมานั่นแหละ เดี๋ยวทางตรงเราซัดแน่นอนครับผม ตอนนี้ใครได้ที่หนึ่งวันนี้ ไปเพื่อน ข้างหน้าเป็นเนินทะเลครับผมนะ ถ้าแหกโค้งนี่คือตกน้ำครับผม เฮ้ยโอเคชะลอไปครับสวย มา จังวันนี้หวนกันยาวๆครับผม <laughs> ตั้งแต่เล่นมอไซค์มานี่รู้สึกว่าคันนี้จะแรงสุดแล้วนะครับ โอ้ไปแล้ว โอ้ดูดิ ไม่เห็นฝุ่นเลยครับ น้องช้างเราจูนจัดเต็มมาก เรียบร้อย ไปแล้วจ้า ถนนมีให้ขี่ไม่ขี่ครับผมนะแม่งไต่ภูเขาเล่นละ ใจเย็นเพื่อน โอเค จะถึงเส้นชัยแล้วทุกคนนะ ปั๊มหน้าบ้านเราเองครับผม โอ้โหแต่ท่อแตกไม่หยุดเลยทุกคน เนี่ย โอเคครับผมเข้าเส้นชัยเรียบร้อยเราเข้าเป็นลำดับที่หนึ่งครับผม โอเคครับผมนะสำหรับ อี พี นี้ก็ไม่วันนี้ก่อนละกันนะครับทางน้องอยากเห็นยอดนักซิ่งไปทำอะไรเดียก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยฝากกด subscribe ไลค์แชร์แล้วเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนช่วยเวอร์ไว้ด้วยเพื่อที่จะไปจากพี่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าก็มาครับ เบิร์นหน่อยเบิร์นหน่อย เบิร์นส่งท้ายครับผมนะ ยาว